สวัสดีคร
สวัสดีค่ะแม่ค
ค่ะ
ับ
ร
สวัสดี
ปูดำน้ำ
ู
ค่ะ
โชคสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าปูดำน้ำโชค
ปูดำน้ำโชคเนาะมื้อนี้ก็สินำโชคอยู่ ผู้ใดอยากได้เล่าวก็ไปหาปูดำน้ำโชคเด้อ ค่ะกะ เอฟ ซี ก็คงสิได้เลขหลักไปแล้วเนาะค่ะส่วนส่วนเลขหนึ่งก็เลขศูนย์เนาะค่ะยังยังตัดบ่ทันได้ขาดเด้อค่ะระหว่างศูนย์กับหนึ่งบ่แม่นตัวตัดเด้อค่ะอ่าหนึ่งกับศูนย์นี่บ่แม่นตัวตัดเด้อค่ะเป็นตัวที่ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมา จังสี่เนาะค่ะคือ
อยู่ระหว่างการพิจารณา
ค่ะอ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งกับศูนย์นี่
นะครับเนาะ
ถ้าศูนย์อยู่หนึ่งหนึ่งจะหลุดเนาะค่ะหมายถึงว่าหนึ่งจะจะบ่มาขันศูนย์อยู่หนึ่งอยู่ศูนย์กะศูนย์กะสิหลุดแต่อันนี้บ่แม่นตัวตัด ฟังดีๆเด้อค่ะไม่ใช่ตัวตัดแต่ถ้าหนึ่งมาอยู่ตรงนี้ศูนย์ก็สามารถไปจับกับเลขหลัก ในนี้ได้จังเสียนไหมค่ะถ้าถ้าศูนย์อยู่หนึ่งก็สามารถมาจับอยู่ได้อยู่ในนี้อีกจังเสียนไหมค่ะ ไม่ใช่ตัวตัดนะคะหนึ่งกับศูนย์ไม่ใช่ตัวตัดนะคะ เอ่อวันพระนี่เนาะค่ะวันพระนี่แม่ครู่จะเฮ็ดเอ่อตูขึ้นให้เนาะค่ะเฮ็ดเอ่อขึ้น เลขเลขสองตัวขึ้นให้เนาะค่ะ เลขของปูดำเนาะค่ะเลขของปูดำก็สิมี สองมีห้ามีแปดมีสามเนาะค่ะสามารถวิ่นกันได้นะคะวิ่นกันได้ในในสี่ตัวนี่นะคะในสี่ตัวนี่ เราสามารถไปได้ห้าสองเนาะค่ะสองห้าจังสี่ก็ได้เนาะค่ะแล้วก็สองแปดแปดสองหรือว่าห้าแปดแปดห้า จังสี่ก็ได้เนาะค่ะแล้วก็สามห้าห้าสามจังสี่ก็ได้เนาะค่ะสามแปดแปดสามจังสี่ก็ได้คือวินเอาเนาะค่ะ ส่วนสองแปดนี่เนาะค่ะออกเล่าไปแล้วสองแปดเนาะค่ะ เลขชุดนี้เนาะค่ะถ้า เอฟ ซี ผู้ใดที่ชอบกินตำลาวเด้อค่ะ สามารถไปลาวได้เลยเนาะค่ะสามารถไปลาวได้เลยเพราะว่าเลขของปูดำเนาะค่ะเพิ่นสิ เพิ่นไปได้ทั้งลาวหลักอะ เป็นพวก ออมสินหรือธกสเนาะค่ะไปได้เพราะว่างวดที่แล้วธกสของเพิ่นเข่าสามตัวแล้วก็สองตัวพร้อมเนาะค่ะอยู่ในสี่ตัวนี่ออกเบิดทุกตัวเนาะค่ะมันจะเป็นศูนย์ ห้าเก้าบ่คะ ที่ที่ออกเนาะค่ะศูนย์ห้าเก้าแล้วก็เอ่อศูนย์เจ็ดเนาะค่ะไปออกธกส เนาะค่ะ อันนี้อันนี้เนาะค่ะมือนี้สามารถไปเล่าได้แต่ว่าอันนี้เป็นรัฐบาลไทยนะ ของวันที่สิบหกเดือนแปดเด้อค่ะหกห้า เนาะค่ะเลขสี่ตัวสามารถวิ่นไปได้เนาะค่ะเลขเพิ่นวงให้อยู่ที่สามห้าแปดแต่ส่วนตัวแม่คู่แม่คู่จะเอาแปดใบลักลอยเนาะค่ะถ้าวินไปเนาะค่ะจะเอาแปด แปดห้าสามจังสี่เนาะค่ะหรือเนาะค่ะหรือเอาห้าสามแปด เนาะค่ะห้าสามแปดเลยจังสี่ก็ได้เนาะค่ะถ้าถ้าเอ่อผู้ใดชื่นชอบเนาะค่ะ ซึ่งให้ทุกคนเอ่อดูให้ดีเด้อค่ะ งวดก่อนกับงวดที่ผ่านมาสี่หลักร้อยเนาะค่ะสี่หลักร้อยมาสองเทือเด้อค่ะงวดก่อนพูนเนาะค่ะ หลักร้อยมาสองเทือเนาะค่ะ อันนี้ ห้าเนาะค่ะจะมาอีกรอบบอสำหรับหลักร้อย เนาะค่ะถ้าถ้าผู้ใดชื่นชอบแต่ส่วนตัวแม่ครู่แม่ครู่ชื่นชอบอยู่ที่แปดห้าสามเนาะค่ะ วิ่นไปเนาะค่ะแต่ตอนนี้แม่ครู่เห็นว่าเลขตัวสามห้าห้าสามนี่ค่อนข้างดังมากแล้วเนาะค่ะ ดังมากๆเนาะค่ะดัง ถ้าผู้ใดสามารถหยิบจับลอตเตอรี่ได้นี่หยิบไปเลยค่ะ มื้อนี้แม่ครู่ก็ไปเอามาแล้วนะคะไปเฮ็ดบุญมากับไปจับเอาเนาะค่ะสามห้าห้าสาม แล้วก็เอ่อเจ็ดสามสามเจ็ดอีกชุดหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็แปดสามสามแปดเนาะค่ะเป็นหยัง แม่ครู่ถึงได้เฝ้าจับเนาะค่ะเราปล่อยเลขวันแรกเนาะค่ะแม่ครู่ได้เอาลงกลุ่มแล้วก็ปล่อยลงเอ่อคำผ้าผ้าโชคแล้วก็ ปูดำนำโชคเนาะค่ะได้ได้ลงแล้วแม่ครู่ก็เลยลองเอาไปเสี่ยงเมืองว่าเลขตัวนี้อาจจะเข้าบอเนาะค่ะ เอ่อแม่ครู่ฝัน ฝันว่าจะไป เฮ็ดอีหยังสักอย่างนี่ล่ะกับเอ่อครอบครัวเนาะค่ะกับเอ่อตระกูลของเนาะค่ะ ที่นี่ เอ่อมีญาติผู้หนึ่งที่เป็นแม่ยิ่ง เพิ่นเอาเด็กน้อยมาฝากเนาะค่ะเพิ่นว่าอุ้มเด็กน้อยไปทาแน่ สิไปเฮ็ดธุระสิไปซื้อของเพิ่นว่าแม่ครู่ก็เลยอุ้มอุ้มละเอามานั่งตักจังสี่ล่ะค่ะเอามันตั้งตักอุ้มไว้จังสี่เนาะค่ะ เด็กน้อยผู้นั้นน่ะขี่ใส่แม่ครู่ไหม ขี่ใส่แม่ครู่แม่ครู่ก็เลยว่าโอ้ยอุ้มข้าวเดียวนึงก็ขี่ใส่แล้วว่าสั่นแม่ครู่ว่า
ครับ
บัดนี้แม่เพิ่นมาแม่ครู่ก็เลยเอาลูกเพิ่นน่ะให้ ให้แม่เพิ่นอุ้มกลับคืนก็เลยบอกว่ามันขี่ว่าจังซี่ แต่ขี่ที่ติดแม่ครู่น่ะแม่ครู่บ่ขี้เดียดเลยแม่ค่ะเอามือปัดออกจังซี่แม่ ในความฝันเนาะค่ะคือเอาปัดออกซื่อๆ โดยที่บ่รังเกียจส่วนตัวแล้วแม่ครู่ค่ะฝันเห็นแบบนี้เนาะค่ะ ฝันเห็นแบบนี้นะว่าได้เอามือปัดนะ มันมันจะ เลขเลขมันจะเข่าแล้วจังซี่แม่ค่ะแต่แต่ขันแม่ครู่รังเกียจนะคือเลขบ่ติดเลยเนาะค่ะ
เรียกว่าเขาบ่ติดเลยนะครับนะ
ค่ะเลขจะบ่เข้าบ่ติดแต่อันนี้แม่ครู่บ่ได้รังเกียจเนาะค่ะบ่ได้รังเกียจเด็กน้อยผู้นั้นเนาะค่ะ แล้วก็บ่ได้รังเกียจว่าเขาขี่เขาเหี่ยวใส่จังซี่แม่ค่ะแม่ครู่ก็เลยมีความรู้สึกว่า อ๋อเลขเลขชุดนี้ น่าจะเข้าอยู่ในในเอ่อคู่ใดคู่หนึ่งจังเสียนเนาะค่ะแต่ เอ่อสำหรับผู้ที่ชอบเอ่อยังยังชอบเลขตัดของปู่ดำเนาะค่ะแม่ครูเสือเนาะค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม บางคนเนาะค่ะบางคนที่ที่เอ่อเอาเอาเลขเอ่อเลขตัดเพิ่นไป บางคน ที่เอาไปตัดบางที่รับรองว่าอาจจะไม่สี่หนึ่งหรือสี่เก้าก็ได้อาจจะเป็นสี่อย่างอื่นเขาก็เลยว่า มันประหยัดต้นทุนแม่ครู่จังอ่ะหนูชอบสี่หาหรือว่าหาไอเป็นสี่ตัวอื่นที่บ่แม่นสี่เก้าสี่หนึ่งเนี่ยแต่จริงๆหนูชอบนะมันบ่มีดอกสี่เก้าสี่หนึ่งหนูก็ยังอยากได้เลขตัดเพิ่นอยู่ กะ เอฟ ซี หลายๆคนกะโทรมาเนาะค่ะโทรมาหาแม่ครูว่ายังยังอยากได้เลขตัดอยู่
อ่า บางอย่างก็โทรมาหาหาเลขตัดนี่ว่ะ
ค่ะก็เลยก็เลยว่าจะให้อยู่ค่ะแต่เอ่องวด ที่ที่เฮาเฮ็ดอันนี้เนาะค่ะแม่ครูจัดบ่ครบเนาะค่ะจัดเอ่อของที่ ถวายเพิ่นน่ะบ่ครบเนาะค่ะก็เลยเห็นบ่ยังบ่ชัดเจนเนาะค่ะแล้วก็จังมาเมืองเนาะค่ะว่า ในนี่ ในนี่ที่ที่แม่ครูชอบที่สุดเนาะค่ะ แม่ครูจะชอบสามแปด สามเจ็ดกับสามแปด พอแม่ครูฝันว่าได้ขึ้นรถลงรถแม่ครูก็จะลดอยู่ตัวนี้ เนาะค่ะ
อืมสามเจ็ดกับสามแปด
แม่จะแม่ครูจะลดแต่ตัวนี้ส่วนสามห้าทำไมไม่พูดถึงแม่ครูว่ามันดังไหมคะตอนนี้มันดัง
ครับ
ถ้าเลขถ้าเลขตัวใดดังมันจะหนีไหมคะ ถ้าหนีมันก็จะมาสองนี่แหละ คืองวดที่แล้วเนาะค่ะแม่ครูว่าเก้าห้าค่อนข้างที่จะดังถ้ามันหนีมันก็จะหนีแต้มหนึ่ง
อืม
ก็แม่นอยู่เนาะค่ะ
ครับ
หลักการนี่คือกันเนาะค่ะให้สังเกตมึงดีๆว่าเลขตัวไหนดังมันไม่หนีเยอะค่ะมันจะหนีแต้มเดียวเนาะค่ะตอนนั้นคือกันดังที่สุดคือ หกศูนย์ศูนย์หกเนาะค่ะแม่ครู่ก็ใส่เลยหกหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
นั่นก็ได้เนาะค่ะ งวดที่แล้วบังเอิญบ่มักซีซื่อๆก็ลดได้อยู่ฝันได้พร้อมเนาะค่ะแต่ว่าหันบ่มักค่ะ
ครับ
ค่ะกะเลขของปูดำก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะสามารถวิ่นได้เด้อในสี่ตัวนี้
ครับ
แล้วผู้ใดชื่นชอบเลขเล่าก็สามารถไปได้วิ่นเอาเด้อค่ะวิ่นจับคู่อยู่ในนี่แหละแต่แม่ครู่มั่นใจว่ามันอยู่ในนี่ น่าจะมาอีกเพราะงวดที่แล้วมันออกสองแปด งวดนี้ กะสองห้าสามห้าสามแปดยังสี่ได้ค่ะ วิ่นเอาค่ะ สำหรับเลขลาววันนี้นะคะค่ะสามารถเอาซี่ตัวนี้ไปได้ถ้าผู้ใดชื่นชอบที่จะไปลาว เพราะว่าเลขปูดำถ้าปล่อยใหม่ๆชอบเข้าลาวค่ะ
ครับไปเที่ยวเล่าตำเล่านะครับเนาะ
ค่ะ
ในส่วนเลขตัดแม่ครูคือสิบ่สิบ่ลงในคลิป
กะ
แม่นบ่ครับหรือจังไหน
เอ่อคลิปนี้อาจจะไม่ได้เนาะค่ะเพราะว่าเอ่อ เอฟ ซี ก็โทรมาหลายเนาะค่ะก็คือ
แม่นครับในในคอมเมนต์กับคอมเมนต์มาหลายครับ
เพิ่นเพิ่นกับว่ามาติดตามบุญนำโชคเอ่อบุญพารวยคนนั้นมีโชคเนาะค่ะรวยไม่เลิกจังสีเซียนน้อยพารวยจังสีใจบุญพาโชคจังสีเนาะค่ะคำพาพาโชคจังสีเพิ่นว่า ติดตามทุกช่องกะโทรมาทุกช่องเนาะเดี๋ยวมึงช่องนี้ก็ยังก็ยังเอ่ออยากได้อยู่ ลงให้แน่จังสีเนาะค่ะค่ะถ้ายังเอ่ออยากได้แม่ครูก็จะลงให้เนาะค่ะก็จะลงให้คือเก่าเพราะว่าเอ่อ
ครับ
ในในความรู้สึกของแม่ครูเนาะค่ะย่านย่านว่าให้แม่ครูก็เลยบ่อยากลงจังซี่แม่ค่ะแต่ว่าค่ะ
เลือกลงมา
เอฟ ซี ยังชื่นชอบอยู่หรือว่าเลือกลองอยู่ก็จะให้คือเก่าค่ะ
คือที่ไปที่มาเป็นจังซี่ ที่ตอนนี้ก็คือ จะบ่อยากลงเลขตัดปานใด
ค่ะ
เนาะครับเนาะก็คือเดี๋ยวก็คือบอก เอฟ ซี ไปตรงๆรถบ่เป็นหยังเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับ อ่าก่อนหน้านี้ครับแม่ครูจะลงเลขตัดให้ทุกงวด
ขวดหน่วยแม่นค่ะ
ให้ทุกงวดและบาดนี้ พ่อเลขตัด ตัดบ่ขาด
แม่นค่ะ
ครับเอฟ ซี หลายๆคนก็สิ
ก็มาว่า
คอมเมนต์มาว่าโอ้ยไหนบอกว่าเอาไปถ่วงน้งถ่วงน้ำไหนบอกว่าไม่มาไหนบอกว่าไม่ออก
เอ่อ ค่ะ แต่
ถ้าไม่เดี๋ยวถ้าไม่มีเลขตัดฉันถูกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืมแม่น
ครับเขาสิว่าจังซี่กันมาส่วนหลาย
ค่ะ อ่า เอฟซี
เนาะ
แม่ครู่ถึงบอกเนาะค่ะแม่ครู่ถึงบอกว่าการดูคลิปดูให้จบแล้วดูรายละเอียดให้ดี งวดที่แล้วไม่มีคำไหนเลยที่ปู่บอกว่าเอาไปถ่วงน้ำนะคะไม่มีคำไหนเลยที่ปู่บอกว่าเอาไปถ่วงน้ำปู่จะบอกว่านะคะเพราะเลขของปู่ดำจะเป็นปริศนาด้วยแล้วจะบอกตรงๆด้วยปู่บอกว่า สี่มันจะมากินข้าวคำว่าข้าวนี่ถ้าเป็นภาษาอีสานนี่คือเข่าเลยเด้ค่ะเข่าแล้วเนาะค่ะ สี่มันจะมากินข้าวแต่เพื่อนไม่ให้มันกินนี่แสดงว่าบุญวาสนาแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แล้วลูกศิษย์คนที่มาดูแลปู่นะคะมาดูแลปู่ใหม่เนี่ยเขาไม่รู้ว่า คำที่ปู่พูดอย่างนั้นน่ะมันตีความหมายว่ายังไงซึ่งตัวแม่ครู่นี่เวลาส่งเนาะค่ะเวลาส่งนี้เราจะไม่รู้ว่าใครเราพูดอะไรเขาต้องถามลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็เลยว่าเพิ่นตัดซีเพิ่นว่าเขาเขาไปให้มันกินข้าวน้ำ เขาก็เลยตัดซีจังเสียนไหมค่ะแต่ปู่ไม่ได้บอกว่าเอาไปถ่วงน้ำนั่นแสดงว่าเฮาตีความหมายเพิ่นบ่ถือเองเนาะค่ะ อืม
อ่ะครับก็ที่แม่ครูพูดมาเนาะอันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งแต่ว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะทำความเข้าใจกับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่ติดตามแนวทางเลขตัดเลขดับหรือว่าเลขหลักของแม่ครูนะครับ
สี่ ค่ะ แมนค่ะ
ตัวเลขนั้นที่ให้มาเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น
ค่ะ แมนค่ะ
นะครับ บ่มีผู้ใดสิฮู้
หูว่าอันใด
ว่ามันสิออกตัวใด
แมนค่ะ
ตัดกับบ่ได้ใช่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าของพวกนี้มันบ่มีอย่างแน่นอน
ค่ะ มันบ่มีหากมันบ่มีหากบ่มีอย่างแน่นอน
นะครับเนาะ กับ จังไหนก็ต้องเข้าใจให้ตรงกันเด้อครับเด้อผิดถูกบ่ว่ากันเฮานำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทาง
ตรงกันค่ะ แมนค่ะ ค่ะแม่ครู่แม่ครู่จะบอกอยู่เสมอว่า
ครับผม
ถ้าเฮามั่นใจเนาะค่ะ มั่นใจว่า ตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่เราได้จากสำนักอื่นที่เราเคยถูกกับเขา ให้มั่นใจเลยค่ะ มั่นใจแม่ตะน้องก็ของเนี่ย คนมีโชคเนี่ยแม่ครู่ก็จะสอนเนี่ยค่ะบ่ต้องไปยึดติดน้ำอีหยังถ้าก็ของมั่นใจใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยบ่ต้องไปยึดติดน้ำผู้นั้นผู้นี้เนาะค่ะแม่ครู่จะบอกอยู่จังสี่เสมอ เพราะฉะนั้นเนาะค่ะก็คือเฮาให้เป็นแนวทาง ถ้าได้มองใดคิดว่ามันดีมันไอ้นี่ จัดไปโลดค่ะ จัดไปเลยบ่ต้องมายึดติดกับแม่ครู่ก็ได้บ่ต้องไปนี่ มั่นใจกับ ที่ก็ของได้ม่านไหมค่ะ มั่นใจไปเลยค่ะค่ะ กะเอาเลขของปูดำกับมีซัมนี่เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ ค่ะ
อ่าโอเคครับ ครับผมก็ขอบคุณแม่ครูหลายๆนะครับเนาะมื้อนี้
ค่ะ
มาแบ่งปันแนวทางกับ เอ ซี ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ